หลากแล้วฮะหลากแล้วฮะ หลากแล้วฮะ หลากแล้วฮะหลากแล้วฮะหลากแล้วฮะ มันจะสบายไปไหน เดินทางเย็นหน่อยครับ ส่งของพะเยาลง ลำปางแล้วก็ เชียงรายกลับครับมาถึงก็รีบเข้าเขื่อนเลย วันเดียว คืนหนึ่งกับหนึ่งวัน มาลุ้นกันครับ ไหลโด่งไหลโด่ง ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
มาครับผ่านผ่านมานะฮะเห็นหมายสวยนะฮะ ไอโดสายใหญ่เลยนะฮะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ไม่เล็กนะฮะ เอาสิ ไม่เล็กครับดูป่าดู
โอ้ลูลู
ตัวนี้โอ้โหมีสามครับ
โอ้ลูลู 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 เยอะอย่างเนี่ย
เอาเรียบร้อย
โอ้ลูลู
ก็ผ่านผ่านมานะครับแต่เราลองลองถ่ายหัวมุมนะครับ
นี่ไงที่ตรงนี้เลยครับที่มากัดเมื่อกี้อ่ะอืม
มาดูนี่เหยื่อครับมาดูเหยื่อ เหยื่ออะไรก็ไม่รู้ของไตโด่งนะฮะ ผ่านผ่านมานะฮะ
เออ
สวยไหมฮะ
สวยสวยสวย
อื้อหือ โอ้โหเลยครับ วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่โดนฮะโดนฮะโดนฮะ สู้ฮะสู้ฮะเอาออกซ้ายก่อนฮะเดี๋ยวมันสู้ฮะ โอ้โหสู้ฮะสู้ งัดออกซ้ายมาก่อนนะฮะ โอ้โหมีแรงฮะมีแรงมีแรง เพราะว่าด้านขวาเป็นหินนะฮะขวาเป็นหินฮะงัดออกซ้ายมาก่อนฮะ งัดมาทางซ้ายก่อนฮะ ขวาเป็นหินนะฮะ โอเคนี่ขึ้นได้แล้วฮะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ไม่หินก็ตอแล้วฮะ เสร็จแล้วนะฮะ นะฮะน่าจะเป็นปลานิลใหญ่นะฮะ มองไม่เห็นตัวปลาครับตักแม่งมั่วฮะ โอ้โหเป็นไอ้นิลใหญ่ฮะ นิลใหญ่จริงครับ เข้าเต็มหินเลยฮะถ้าไม่ไม่ไม่นี่มาจบเหฮะ อันนี้ สายยักษ์เลยโอ้ ก็มาดูกันนะฮะเป็นปลานิลไซส์โบโบเลยนะฮะกลางคืนนี้นะฮะ ก็ดูที่ปากได้นะฮะ ให้ชัดๆเลยนะฮะดูที่ปากนะฮะ เป็นเม็ดยาง อี วี เอ นะฮะดูชัดๆนะฮะ ใช้ตะขอเบอร์ห้านะฮะ ของกามานะฮะ นี่ตะกร้อวิ่งก็ตะกร้อวิ่งบ้านๆนะฮะ ตะกั่วก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ดูกันชัดๆเลย นะฮะกับเม็ดยาง อี วี เอ นะฮะ ยางรองเท้านะฮะ โบโบเลย โอเคสวยครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแป๊บ โดนอีกแล้วนะ โอ้ตัวนี้ เข้าต่อครับ ลากแล้วฮะลากแล้วฮะ ลากแล้วฮะ ลากแล้วฮะ ลึกเลยนะฮะ มันมีไอ หินก้อนหินนะฮะ แต่ละองค์ ปลานิลใหญ่อีกแล้วฮะ ปลานิลใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆ อ่ะก็มาดูกันนะฮะ ว่าเราใช้อะไรตกกันนะฮะวันนี้ ฮะ มาให้ดู นี่นะฮะมุมปาก เป็นเม็ดยาง อี วี เอ นะฮะ ใช้ตะขอกามาเบอร์ห้านะฮะ นะฮะมุมปากสวยๆเลย แล้วก็ตะขอนะฮะก็เป็น กามาเบอร์ห้า ตะกอวิ่งบ้านๆนะฮะ <laughs> เหยื่อยังไม่แตก นะฮะแล้วก็มีตะกั่วนะฮะ อันนี้นะฮะ โอ้ไซส์สวยเลยเทียบกับสวิงนะฮะ ดันโล โอ้ดันสองอะตัวนี้นะฮะ น่าจะประมาณเที่ยงคืนได้ โอเคฮะ เดี๋ยวมาขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โหโหจังๆครับ ครับก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะนะ เพื่อนๆที่รักในการตกปลาทุกคนนะฮะวันนี้เราก็ ย้ายหมายกันนะฮะเมื่อวานผมมาถึง ห้าโมงเย็นประกอบเหยื่อเสร็จตี น่าจะมืดพอดีนะฮะ ของหมายไตโด่งข้างนอกนะฮะ ก็กดไปสองแต้มนะฮะเป็นปลานิลไซส์ ดันสองโลหมดเลยนะฮะ กลางคืนนะฮะ มีตอนประมาณสองทุ่มกว่าหนึ่งตัวแล้วก็ ตอนเที่ยงคืนหนึ่งตัวนะฮะ หลังจากนั้นผมไม่ไหวผมก็นอน แล้วเช้าเนี่ยเราย้ายหมายกันเพราะว่ามีลูกค้าเข้าหมายนั้นนะฮะเราก็ต้องย้าย ตอนนี้เราย้ายเข้ามาหมายไตช้างนะฮะ เดี๋ยวมาตามลุ้นกัน ว่าหมายไตช้างเนี่ย จะพอมีโอกาสไหมนะฮะกับเหยื่อตัวใหม่นะฮะเหยื่อตัวของเราเนี่ยเหยื่อมังคุดดำ <laughs> แต่ผมก็ test มาเรื่อยๆนะ ค่อยๆ test มา test มา เอาให้พอดีที่สุด จากเหยื่อตัวเก่าเราปรับแต่งนะฮะเพราะเหยื่อตัวเก่าเรามันจะมีหลายตัวบางบางลูกค้าบางคนซื้อไปใช้แล้วก็ เขาผสมไม่เป็นผสมมันมันหลายตัวเกินไป อ่ามังคุดดำนี่คือมาถึงกุนเทถุงแล้วก็ กะทิหนึ่งกระป๋อง แล้วก็ตีตีตีตกเลย ง่ายๆดีนะแล้วผมก็เทสมาหลายครั้งนะแล้วก็ ไม่ได้เอา วิชาตำรามาจาก การนั่งเทียนนะฮะก็ศึกษาดูจากโปรนานาจากภาคกลางภาคอีสานนะฮะ อ่าแล้วก็ถามไทยเขาดูแล้วค่อยๆปรับแต่งมาใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะฮะ อ่าจนมาถึงตัวมังคุดดำตัวเนี้ย คิดว่าสำเร็จแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาตามลุ้นกันหมายไตช้างนะฮะ ว่าพอจะมีตัวให้นานาได้ชมกันไหม เมื่อคืนกดไปสองแต้มละโอ้โหดันสอง มันจริงๆนะเมื่อคืน แต่วันนี้กลางวัน ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับ ลากแล้วฮะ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  ลากแล้วฮะลากแล้วฮะ โอ้โหมีน้ำหนักนะฮะลากแล้วฮะ โอ้เขาเป็นบ้าปลาบ้านะครับไม่ใช่ปลานิล รับแขกตลอดนะครับบ้า บ้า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  โอเคครับ ปลาบ้าหมายไต่ช้างครับ รับแขกละ ดูที่ปากกันชัดๆนี่เหยื่อตะกร้อนะฮะ แล้วก็ ปากเขา เนี่ยฮะ ผมใช้เม็ดยาง อี วี เอ นะฮะ ดูนะฮะ เราใช้ รำตกจริงๆกับเม็ดโฟมนะฮะแต่ผมใช้ยาง อี วี เอ นะมันก็คือยางรองเท้านะฮะ ใสอยู่สวยครับ